เราเข้าใจรู้เรื่องบ่หลังพ่อใหญ่นั่นไหม หรือ หนักก็ยายสมบ่ติ บ่ บ่ยายบ่ใสหนักก็ยายบ่สมบ่
พี่น้องไปเอาด้วย
<laughs> โอ้ย แล้วก็นั่งดีอยู่ได้ล่ะแล้วสิสื่อการสารกันวิธีใดฮึ เอาภาษาใบ้บ่
เราก็หูยินแน่เนาะครับเราจังว่าดีอยู่เนี่ยครับ
ฮะ
ถามเราเราว่าดีอยู่เราว่า
ติ
ครับผมดีอยู่เราว่า
เราเราหูยินอยู่บ่หูยินอยู่บ่
หูยินแน่อยู่ครับผมสิบ่แบบชัดเจนแต่ว่าก็หูยินอยู่ผมมาถามเราคุยกับเราเรานั่งรถไปเราว่าดีอยู่เราว่าเพิ่นเว้าดีอยู่เด้อเพิ่นว่าเรา
ติ ก็ดีตัวบ่ตีปากไผได้ล่ะ
จากแล้วแต่ว่าคุยกับเราเราว่าก็
มีลามอยู่ใกล้ๆ
คุยดีอยู่เด้อเราว่าเพิ่นก็คุยดีอยู่ครับเพิ่นว่า
เออ เออ
คันเว้าก็จิตเพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่น เพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นนั่นฮู้อยู่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเพิ่นดีอยู่
เออ
อยู่บ่ได้ดอกเพิ่นว่า ยามแลงมามันอยากมา
เออ ดีแล้วตัวมันชินกับความอยากมานี่เออเอิ้นว่าอาจารศรัทธามันเกิดกล้าแล้ว ถ้าถ้าบ่ได้มา จังซี่มัน ยังเป็นคือขาดอะไรอันหนึ่งนะ นั่นแหละ
ผู้ขาว่าเพิ่นขายสินซะงัวควาย
ขายแล้วบ่
ขายเบิดเลยเด้ขายงัวขาย
ติเออเออนั่นเห็นบ่เอาอีหลีล่ะ
เอา
ยายลมยังได้สิขายหน้า
กล้วยมันเนี่ยขายสี่หมื่นเขาไปขายเก้าหมื่น
เออ
แล้วขายบ่ขายขายขายให้ว่า
เออนะ
บ่แล้วบ่แล้ว
ตัดภาระออกแต่มาใส่ทางนี้ก็เอามาใส่ซะมันพ่อพ่อเศร้าหาแล้วล่ะพ่อตายแล้ว เนาะ
แม่น ผู้ขานี่แหละเว้าให้ฟัง
ความตายมันบ่ได้เลือกผู้เฒ่าผู้แก่อายุมากหน่อยเด้บ่เห็นบ่นี่นี่เขาก็เห็นอยู่นี่ เออ
แต่แม่นจักมากี่แล้วก็มา
เอาละพ่อละ จะได้เว้าละโอ้ยเนาะ นี่แหละจักว่า ให้ทุกคนนั่นน่ะ เฮ็ดใจของเฮาให้เป็นกุศลทรงอารมณ์มันเป็นกุศลอยู่ตลอดเพราะความตายมันบ่ได้เลือกเวลา เห็นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้แล่นหามันมันหังมาเอาเองดอกนาในขณะใดที่ใจเฮาคิดถึงคือว่าอยากมาภาวนาอยากมาภาวนานี่นี่ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลเห็นบ่ จิตมันผูกอยู่กับพุทธธรรมสงฆ์แล้วเด้นี่จิตมันผูกนะเออหาเราย่างไป ลมขุมอีปูตายจังใดมันก็ไปเลยเด้เออ ไปทางสูงพุ่นเด้ ดีบ่ดีทำวิปัสสนาไปพร้อมแต่เราเข้าใจดีอยู่แล้วนั่น ไม่ยากดอก จังว่าความตายบ่ได้เลือกบ่ได้เลือกผู้เกิดก่อนต้องตายก่อน บ่ เกิดที่หลังก็ตายก่อนก็บ่อึดเยอะแยะ บอกว่าตัวที่มันสิพาเฮาเกิดพาเฮาตายอยู่ตลอดคือความรู้สึกนึกคิดของเฮาเองที่ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้ายึดยึดทั้ง ทั้งธรรมยึดทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิบ่ดีกว่าบ่ เออ บอกบ่ได้เด้ ถ้าบ่มีญาณยังรู้ขนาดมีญาณยังรู้เขาเจ้ายังยอมรับสารภาพ เขาเจ้ารู้อยู่เด้คือเครื่องบินตกพระอรหันต์ตายห้าองค์เห็นว่า เออหลวงปู่จวนหลวงปู่สุวัตสุวโจไปจังซี่นะ หลวงปู่ธีระธีระปุญโญ หลวงปู่สิงห์ทองจังซี่เห็นว่าแนงสั้นอีกองค์หนึ่งไผละลืมชื่อละ นั่นแหละห้าองค์พระอรหันต์ตายเบิดคนยั่ง <laughs> เออ เป็นสั้นตัว แล้วก็หลวงปู่อยู่วัดถ้ำเชียงดาวนะ ผู้องค์ใหญ่ๆนั่นน่ะ หลวงปู่ยังเลยอยู่สกลนั่นนะ นึกนะหลวงปู่วันอุตโม หาองค์ เขาเจ้าหู้อยู่เด้ว่าเขาเจ้าสิสิไปขึ้นเครื่องบินตาย เออห่างไปนั่นหลีกบ่ได้เห็นบ่ ภาษาหยังกับผู้เฮาบ่ฮู้จักหยังเป็นหยังคือบ่ทรงอารมณ์มันเป็นกุศลไว้นึกถึงเฉพาะ พุทโธพุทโธพุทโธไว้เอามันง่ายครับก็มูแล้วล่ะอันนี้เนาะ เออพุทโธพุทโธพุทโธไว้ย่างไปอยู่ซื่อล้มลงซื่อก็ตายเด้คนบามันสิตาย เออจังซั่นแล้ว ว่าให้ทรงอารมณ์เป็นกุศลให้ทุกคน นึกถึงสิ่งที่ดีๆเอาไว้ เออมีอนุสติสิบอย่างอย่างที่ว่าไปอยู่ตลอดนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงการบริจาคทานอยากไปทานอยากไปเฮ็ดบุญบางหันบางนี้ก็ว่าไป เออรักษาศีลหรือเจตนารักษาศีลเอาไว้นี่ เออ เจตนารักษาศีลเอาไว้ก่อนนอน หรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่เข้าวัดมานี่ว่าโลดว่าเอานึกเอาในใจเจ้าของอะไรนะ เออห่านไปสะดุด อันก้อนหินนี่น้อยเท่าฝ่ามือนี่ล้มหัวนอกพื้นตายจังใดอ้าวมันแน่นอนอีหลีอยู่เด้ไอ้พวกนี้เออเป็นจังซั่นอีหลีไหม นั่นแหละให้นึกถึงสิ่งเหล่านี้จนถึงว่า นึกถึง อุปสมานุสติก็คือว่านิพพานเองตายยังได้กูไปนิพพานอย่างนั้นแนวอื่นกูบ่อยากได้อีกแล้วนะไปง่ายๆจังซี่ก็ไปโลดว่าไปโลดเออมันสิเป็นไปของมันดอกเจตนาเฮานึกเห็นว่าเจตนา ถ้ามันถึงขั้นว่ายังบ่อาจสามารถปล่อยวางได้ถึงขั้นมีญาณยังรู้ยัง เออก็เลยบอกให้ทุกคนนึกถึงแต่สิ่งดีๆเอาไว้มันสิไปตามสิ่งที่นึก จิตติดที่ไหนจะไปเกิดที่นั่นเนี่ยอารมณ์จิตอันใดเป็นอารมณ์สุดท้ายความรู้สึกนึกคิดอันใด ในขณะใจขาดออกในเจตนานั้นๆในขณะนั้นเวลานั้นชั่วโมงนั้นน่ะนะ ไปตามนั้น ติดพระพุทธเจ้าอยากอยู่นำพระพุทธเจ้ามันก็ไปอยู่นำเพิ่นตัวยากอย่างว่า เออ จังว่าอย่าประมาท ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเน้นคำสุดท้ายบาทสิตาย พวกเธอทั้งหลายอย่าประมาทนั่นจงยังอกุศลจงยังทำกุศลให้เกิดเถิดอย่าประมาทนี่เบิ่งดูนี่มันลงไปคำนี้หนึ่งนะ จงทำกุศลให้เกิดในจิตเถิดเนี่ยพวกเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทนี่ ไปลงหม่องนี้หนึ่งเนี่ย บาดสิตายซ้ำเด้นั่นน่ะ บาดเพิ่นสิถิ่มร่างกายสังขารเพิ่นนั่น นั่นแหละจังว่าอย่าไปแค่ไผอย่าไปสนไผ เออต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้เอาให้กันบ่ได้บ่มีผู้ใดนำไผไปสวรรค์นรกได้เด้อยู่นี่ เออพระพุทธเจ้าก็สิจูงคนผู้นั้นขึ้นสวรรค์จูงคนผู้นี้ไปนรกบ่ได้ คนผู้นั้นต้องเฮ็ดเอาเอง แล้วจังว่าเฮา บอกซ้ำๆย้ำเตือนกันอยู่ตั้งเก่านั่นแหละบ่ได้อันใหม่ดอก ที่บวชมาทั้งเบิดนี่ก็บ่ได้บวชมาเพื่อสิไปรับจ้างทำตามกิเลสไผได้นี่ก็ดีเออบ่ได้แสวงหากฐินหรือผ้าป่ากับไผบ่ได้สนใจชื่อเสียงลาภยศสรรเสริญกับไผ เออบ่ได้เรียนหาซ่องกับไผเด้เออผู้ใดอยากได้เฮ็ดเอาตี้ อ่าน ไผอยากได้เฮ็ดเอา บ่ได้สนใจเด้กับลาภยศสรรเสริญไผสิเคารพนับถือบ่เคารพนับถือบ่ได้สนใจเลยเด้นี่ เออ นั่นแหละจังว่าไผสิเคารพนับถือหรือบ่เคารพนับถือก็ตาม บ่ได้สนใจบ่เอามาประมาณ บ่มาเอาประมาณค่าของเจ้าของเด้ จึงบอกว่าบ่ได้มารับจ้างทำตามกิเลสไผ เอองานใดก็ตามถ้ามีเหล้ามียาจะมาเอิ้น เนี่ยจึงบอกว่านี่บ่ได้สนใจว่าไผสิเคารพนับถือบ่เคารพนับถือแต่ยังว่าบ่ได้บวชมาหาซองบ่ได้มาหาสวดศพเอาเงินเด้บ่ได้รับจ้างแบบนั้น <laughs> เนี่ย มาหาใจ มาหาตน มาหาศีลหาธรรมรักษาพระวินัยรักษาธรรมเอาไว้ต่างๆส่วนไผอยากได้บุญก็มาเฮ็ดเอาตี้ นั่นแหละจังว่า บ่ได้บวชมาเพื่อว่าสิทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับไผบอกหวยถ้วยเบอร์กับไผ เลี่ยไล่กับไผบ่มีก็แล้วกัน อยากได้ก็มาเฮ็ดเอาก็เท่านั้นล่ะจึงว่าเฮาบ่ได้ไปเกรงใจคนเด้ เออบ่ได้เกรงใจคนคือบ่ได้เกรงใจกิเลสของคนนั่นเอง บ่ได้มาเพื่อสิหาสวดเอาซ่องไผบ่ได้รับจ้าง บ่ได้บอกหวยถ้วยเบอร์บ่ได้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับไผ เออ ยังว่าทุกคนให้มั่นใจในตัวเองได้บัดนี้ก็ในเมื่อเฮา รู้แก่นแท้มาแล้วว่าบุญนี่บาปนี่บ่มีผู้ใดเอาให้ไผได้แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าก็บ่ได้เอาบุญให้ไผได้บ่ได้เอาบาปให้ไผได้ แม่นหรือบ่แม่นเอา เออ ทุกคนผู้นั้นต้องเฮ็ดเอาเอง แล้วสิไปยำเกรงใจของผู้ใด สิเอาผู้อื่นมาตัดสินที่ว่าเจ้าของเป็นคนชั่วหรือคนดีก็ตาม สิไปเกรงใจอิหยังกับกิเลสคนคือว่าเป็นตนของตน อ่าตนของตนพึงตนพึงธรรม เอาธรรมตัวเป็นเครื่องดำเนินชีวิตนะ เพราะซั่นสิว่าศาสนาพุทธบ่เครื่องดำเนินชีวิตได้ศาสนานะแนวทางปฏิบัติตน อย่างผู้รู้เด้ สิไปแค่ผู้ใดสิไปย่านผู้ใด ก็คิดเบิ่งคักๆมันบ่หยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดเอาเองเด้เนี่ยเทียบเอาง่ายๆทั้งโลกโลกน่ะก็คือกัน เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เจ้าของเฮ็ดเอาเอง เป็นจั่งซั้นหากินเอาเอง เรื่องธรรมก็คือกันก็ต้องแสวงหาเอาเอง หาวิธีปลดทุกข์พ้นทุกข์ทางออกจากทุกข์ดับทุกข์กำหนดรู้ทุกข์ของเจ้าของเองรู้สาเหตุของทุกข์เจ้าของเองได้เป็นผู้บอกเจ้าของเองได้ ดับทุกข์วิธีเดินทางเพื่อการดับทุกข์มรรคแปดมันเป็นแนวใดก็เจ้าของเองเฮ็ดเอง เออชาวบ้านชาวเมืองบ่ได้เอามรรคผลนิพพานให้เด้ จังว่าให้เป็นตัวของตัวเองก็ในเมื่อเฮาบ่ได้มาทำลายทำลายชีวิตทรัพย์สินของผู้ใดมาอันนี้มันมีผู้ใดเดือดร้อนคอขาดบาดตายบ่ได้มีเด้ เอออย่าไปแค่กับคำเว้าคนว่าสิเป็นจังซั่นสิจังซี่เป็นบ้าบ่เออ ก็ผิดกันกับลูกกับเมียอยู่เฮือนอยู่ซ่านกินเหล้าเมายาเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่คือบ่เป็นบ้า เออพวกเขาว่าจังไดก็ดีเห็นบ่ล่ะเออสิมาจัดการหยังกับผู้อื่น เออ พวกมักเว้ามักปากลูกมันสแตกยาบ้ากินเหล้าเมายาเปิดเพลงหึมหึมกลางบ้านมันคือว่าว่าลูกมันเป็นบ้ากัน สร้างความเดือดร้อนทั้งหูให้เขาพร้อม บัดนี้ก็ทั้งตาพร้อม จังซั่นแหละมีไปเบิดบ่ได้ว่า ทั้งเจ้าของเองก็บ้าลูกก็เป็นบ้าก็ยังยังบ่ทันได้เข้าใจเด้คนเนาะแม่นบ่ เออตั้งวงกินเหล้าตีขวดตีไหเป้งๆปังๆเปิดเพลงเสียงดังหนวกหูจังซี่ แต่เฮาสิมาว่านั่นพวกนั้นจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะเออพวกเจ้าแค่เขาคือหยังนี่บ่ <laughs> แม่นบ่
บ่ โอเค
แม่นบ่
แม่น
ตั้งแต่กี้ทั้งลี้ทั้งหลบมาบ่แม่นบ่ <laughs> โอ้ยเขาจะไปทางนั้นว่าเด้เนาะ เฮ้ย ข้อยบ่แค่มาตั้งแต่มื้อเริ่มต้นของข้อยเลยเด้ บ่เคยแค่ว่าเฮาบ่ได้ไปทำลายทำลายผู้ใดนี่ ส่วนผู้ใดสิเดือดร้อนเป็นเรื่องเขาคิดขึ้นมาเองนั่นแหละเป็นอัตตาตัวตนของเขาเอง เป็นภพเป็นภูมิที่เขาสร้างขึ้นในขณะนั้น เขาบ่ได้รู้ตัวเด้ว่าเขากำลังขวางตัวเอง คนที่มีความเพียรสยางนั่นบ่มีผู้ใดมาขวางความสำเร็จของบุคคลผู้มีความเพียรได้เด้ คนดีจริงๆน่ะ ถึงคนเลวสิพยายามทำให้คนดีผู้นั้นกลับกลายเป็นคนเลวคือเจ้าของเขาก็บ่กลับเป็นดอก เพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาตัวเองนะ อย่างสั้นแหละเจ้าของก็คือกัน ยินบ่ล่ะยายนี่นั่นน่ะ
ยินค่ะ
เอาใส่หูใส่ใจจักหน่อยอยู่บ่
โอ้ยก็พยายามอยู่ล่ะค่ะ ตั้งใจอยู่นั่นล่ะ
ผู้ใดเอาให้บุญนั่นเจ้าเฮ็ดเอาบ่หรือไทบ้านเอาให้
เฮ็ดเอาเองคือพระอาจารย์ว่าหั่นตั่ว
คือไปแค่เขาอย่าง ลี่ขึ้นรถบ่ เว้ยสัวคักปานนั้นก็มี ลี่ขึ้นรถยันเขาเห็นมึงดูฮะ ยันเขาบ่เคารพนับถือเจ้าของว่าเจ้าของเป็นหัวหน้าผี เนาะ จะไปลี่เห็นหยังก็ขึ้นมายังองอาจเปิดเผยออกมาโลดละเว้ย นี่ไปเกรงใจอย่างย่ายนั่นย่ายนี่พวกผีทั้งเบิดเลยเจ้ามันสิพ้นภพออกจากผีแล้ว เจ้าจะต้ององอาจและอาจหาญเลยเจ้าบ่ได้มาทำลายทำลายไผเด้นี่จากว่าล่ะ บุญผู้ใดเฮ็ดเอาเจ้าของได้เฮ็ดเอา ถึงความสงบก็เจ้าของมานั่งสงบเอาเองเด้ แต่ว่าถ้าได้เคยสงบจะมาสงบมือนั่นแหละวันพระใหญ่นั่นแหละ คิดพ่อว่าล่ะจื้อได้บ่ล่ะ จื้อได้ว่าวันมาฆะ บ่เคยสงบจักเถื่อตั้งแต่เกิดมาเป็นคน <laughs> เออมานั่งมานั่นคือสงบได้ไผเฮ็ดให้เจ้าของได้เฮ็ดเอาเขาบ่ได้เฮ็ดให้ไผเด้ เออก็มีแต่บอกจังซี่ล่ะ
พระอาจารย์เว้ามื้อนี้แฮ่งเข้าใจคัก
เออ
เข้าใจอยู่เข้าใจคักอยู่
จะสิไปแค่ไผ เจ้าไปกับเขานั่นมันมีแต่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวาย นะ บัดสุดท้ายมาสิบอกให้เด้อถ้าเป็นเรื่องเป็นราวมาเขาก็โยนให้เจ้าเบิด เห็นบ่ หัวหน้าผี เป็นซั่นล่ะ บุญและบาปมันบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้ นั่นแหละเขาจึงว่าเขาบ่ได้แค่เด้เขาบ่ได้มารับจ้างไผได้นี่ เออ บ่ได้รับจ้างสวดเอาซ่องมาหันบางนี่เด้ ถ้าผิดประเพณีพุทธเจ้าเราก็บ่ไปโลดเด้ มีเหล้าบ่มีการพนันบ่ เออฆ่าสัตว์ในเฮือนเองบ่คือฆ่าหมูบ่ฆ่าควายบ่ข่อยบ่ไปก็สิไปเฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เอาของสูงไปแลกเด้ภาษาของต่ำแลกเอาเงินเดี๋ยวบ่เอาเด้สั่งนั้น เออเจ้าของอยากได้บุญต้องมาเฮ็ดเอาเอง มันบ่มีผู้ใดมาละบาปให้เจ้าของได้เด้บาปคือความ เล่าร้อนกังวล เออหนักอกหนักใจคับแค้นใจอยู่ในใจของเจ้าของเองไผละให้เจ้าได้แต่เจ้าบ่เอาออก นั่นแหละจึงบอกว่าให้ทำความคิดเห็นให้มันตรงแน่กับคำสอนคำบอกคำเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เออ มันค่อยเว้าเกรงใจกิเลสไผอยู่บ่นี่เอา เออเคารพนับถือหรือบ่เคารพนับถือก็ตามก็บ่เงิด เออ ก็บ่เงิดเลย เบิ่งดูค่ะ เป็นตาสั่งคือหยัง บ่เป็นตามาเคารพนับถือจักเม็ดเด้เขาบ่ได้ให้เคารพนับถือข่อยอีกต่างหาก พูนผู้ข่อยให้เคารพนับถือการเคารพนับถือโดยส่วนตัวบุคคล บุคคลผู้นั้นยังมีศรัทธาอันค่อนแค้นหวั่นไหวจักว่า ถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งมาเว้าไปในทางที่บ่ดี โอนเอ็นทันทีพับโลด เป็นจังซั่นจังซั่นจังซั่นเด้นะเอ้าอีหลีบ่สูนั่นค่อนแค้นล่ะเห็นบ่ฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่าอย่าเคารพนับถือโดยบุคคล แต่ว่าให้เคารพนับถือ ศาสนา คือพุทธศาสนา เนี่ย ถ้าเคารพนับถือศาสนารู้จักอันใดผิดอันใดถูกแล้ว รู้จักสัมมาทิฏฐิแล้ว แนวทางการปฏิบัติเพื่อให้เจ้าของพ้นทุกข์แล้ว โอโตนี่สิเป็น ความเคารพนับถือที่มั่นคงคือศรัทธาทั้งตัวเอง แล้วก็ศรัทธาแนวทางที่เพิ่นบอกไว้เป็นกลางเอาไว้ บ่แม่นให้ศรัทธาบุคคล แต่ศรัทธาบุคคลนี่ค่อนแค่แน่นอน เห็นบ่หลายๆคนที่ไปฝาก ชีวิตฝากบุญฝากบาปไว้กับเขา หลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ คือผู้เพิ่นดังๆไปจังซี่นะโอ้ยกูอุตส่าห์ก็ว่าแหละเห็นบ่ล่ะ นับถือมาแต่ว่าน่าสิเป็นจังซั่นจังซี่เลยจังซี่นะ เห็นบ่ ผู้เพิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังจักเพิ่นผิดจริงบ่ผิดจริงเด้ แต่ว่าแต่ของนี่ เป็นการอันว่าเป็นปาฏิปุคลิกศรัทธาศรัทธาเฉพาะบุคคล บ่ได้ศรัทธาศาสนาคำสอน นี่บ่ได้เป็นกลางซะเลยไปศรัทธาบุคคลผู้นั้นผู้นั้นเออ เพิ่นถือกลั่นแกล้งก็บ่อึดบ่อยากได้พระดีๆใหญ่ๆนี่ถือกลั่นแกล้งนี่มากที่สุด นั่นแหละบัดนี้ไปศรัทธาเฉพาะตัวบุคคลจังซั่น เนี่ยพอแต่เขาว่ามาความนั้นความนี้หวั่นไหวไปนำเขาเลยบ่ได้ศรัทธาตัวเองบ่ได้ศรัทธาศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถ้าจะศรัทธาให้ศรัทธาพระรัตนตรัยต่างหากล่ะ รวมทั้งสาม เออศรัทธาธรรมเอาความดีของ แนวทางที่เพิ่นบอกสอนการปฏิบัติธรรมให้ตนให้พ้นทุกข์ เข้าใจบ่ บ่เป็นให้มาศรัทธาคน นั่นแหละ ให้เข้าใจซะบัดนี้ว่าบุญนี่คือความสงบเย็น เกิดจากเจ้าของเป็นผู้สงบเองบุญ คือความสงบเย็นเกิดจากผู้ให้คือทานทานทำให้เกิดเป็นบุญได้เพราะเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ นะ เจ้าพักทานบ่ค่อยมาเพิ่มนี่ถ้าเกิดว่าเฮ็ด สมมุติว่าทานนี่ตั้งใจเอาบักอย่างดีนะกินแซ่บๆมานี่เออเฮาบ่กินให้ซ้ำ สาดให้หมาเครียดซ้ำก็มีเห็นบ่ เป็นจั่งซั้นก็มี ที่จริงแล้วคือเฮาทานแล้วเฮาตัดใจไปแล้วเฮาเกิดความสงบเย็นไปแล้วมันก็ขาดออกไปนี่ดีแล้วเออ เพิ่นรับแล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดจั่งใดก็เรื่องของเพิ่นติ เป็นจั่งซั้น จึงบอกว่าคำว่าบุญคือความสงบเย็นนี่ก็คือเจ้าของต้องเป็นผู้เฮ็ดเอง บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแค่เป็นผู้บอก เออ ยิ่งการรู้ธรรมเห็นธรรมเข้ามาความสงบภายในภายในของสมาธิของเจ้าของเองนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่ควบคุมเฉพาะเจ้าของต่างหากเลยล่ะนี่ เออเพิ่นก็ได้แต่แนะซื่อๆเด้เพิ่นบ่ได้เอาให้เด้ เออถ้าเอาให้กันได้อุ้ยข้อยก็เอาให้แม่ข้อยพุ่นแล้วเนาะ เอาแม่นี่นิพพานไปนะพูดก็เอาให้แม่ข้อยก่อนเออผู้มีพระคุณสูงสุดเออพ่อกับแม่เนี่ย นะคือเอาให้เราบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ นี่มันอยู่หูดังข่อยเด้อนี่เอานี่เนี่ยนั่งก็มอนี่ก็ยังบ่ทันรู้จักหยังเด้นั่น มีแต่สิแอวเมื่อ เห็นบ่สิย่างลัดป่าไปหั่นล่ะ เป็นจังซั่นล่ะใครตัวเราพยันดินทวนทวนไห้แอวอยู่ซั่น เป็นจังซั่นล่ะใช่ว่าให้พระยินศีลไปท่องดาบมันจังเร็ว จากเมื่อ จังซั่นล่ะ ให้เข้าใจได้ยายนี่บัดนี้เด้อ ทำโตเป็นตัวของตัวเองเฮาบ่ได้มาทำลายทำลายให้ผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน ความสงบเย็นเกิดขึ้นที่เจ้าของเองมากระทำเองพระบ่ได้เอาให้ เจ้าแล่นมาไปหลายวัดแล้วพวกเจ้าอย่าว่าได้แล่นหูโจฟ้า พวกเจ้ามันจมแผ่นดินจมนรกเด้อันพวกเจ้าไปเพราะว่าไปหยังไปค่อยถ้าจับผิดพระวัดนั่นวัดนี้ตำหนิวัดนั่นวัดนี้เออเอาพระวัดนั่นวัดนี้ไปเว้าให้เขาเจ้าผิดกัน สังฆเภทอนันตริยกรรมอันนั้นล่ะดีตัวเขาบ่ตาย เขาตายเราไม่ไปแก้ดอก อย่าไปฝันเรื่องว่า สิมากล่าวแค่จังสี่สิแก้ได้นะ เหตุกับบุคคลผู้ใดและคุณของบุคคลผู้นั้นผู้นั้นมันต่างกันเด้ อะไรแต่เจ้าสำนึกด้วยตัวเจ้าเอง บาดนี้ สำนึกด้วยตัวเจ้าเองเนี่ย คือผิดอีหลีละกูกูเป็นอีหลีละกูนี่เนี่ยสำนึกได้แล้วเนี่ยปึ๊บมากล่าว คือบากหน้าเขามาสารภาพผิดแค่เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังดอกถ้าคิดผิดก็คิดไม่เด้อนะมันก็ซื่นใจขึ้นมาทันทีอีกนะมันก็หายเวอออกไปเมื่อมานั่งภาวนาแล้วนะสงบเย็น ตั้งแต่ไปหาทำบุญบางครั้งวันนี้ มาจังสันจังสี่นั่นกูบ่เคยสงบจักเถื่อเห็นบ่ล่ะ สงบคักบาดนี้มันเป็นจังไดมันคือเป็นได้นั่นเออเพราะว่าเฮายอมรับ ยอมรับความจริงที่ของเป็นมันคลายความกังวลที่อัดอั้นไว้แล้วความปฏิฆะอาฆาตความแค้นใจครับแค้นใจที่เจ้าของมีอยู่มันคลายออก เออแค่ว่าพุทโธพุทโธมันก็สงบไปของมันเองแหละแน่ตั้งแต่กี้แม่นหยังผู้มันฆ่าตั้งแต่คิดคัดค้าน ขัดแย้งขัดง้างเออไปจับคำเว้าพระนั่นพระนี่บ้านนั่นบ้านนี้คนผู้นั้นผู้นี้เว้ามาเทียบคำสอนเพิ่นได้สั่น มันเลยบ่สงบนะ มีผู้ใดบอกตรงปานนี้เด้ ก็ยังว่าเขาบ่ได้ ย่านกิเลสไผเด้ เออเขาก็ว่าไปโลดเด้ นรกเขาก็ว่านรกโลด ไปจังซั่นแหละบ่ได้ตัวเด้ ตั้งแต่เรื่องบอกว่าให้เขาไปสวดเอาซ่องซะให้พวกพวกวัดทั้งเทิงกับจาน เขาก็ยังกล้าว่าเห็นบ่ ผิดหรือถูกแล้ว เมื่อเราบ่ฮู้ยินดอกว่ามื้อนั้นนะ นั่นว่ายายศิล เออ
เราบ่ได้ยินนำเลย เราได้ยิน
บ่ยินดอกมื้อนั้น ยินแต่พวกเจ้าล่ะเอาให้เขาซะเขาบ่ไปแล้วก็รักษาแต่แม่มัน <laughs> ยายคำใดเป็นผู้เว้า แล้วว่า มันบ่มีทุนก็บอกว่ามันบ่มีทุนติมันบ่เฮ็ดเอาเองไหม เออ เนี่ยก็เว้าตรงปานนั้นตัวบ่ได้เว้าเล่นเด้เว้าหัวหัวยิ้มยิ้มนี่เอากิ่งเด้สิบอกให้ตลกกิ่งเด้ <laughs> ตลกเอากิ่งนะ <laughs> ยิ้มไปพร้อมหัวไปพร้อมขาคนไปพร้อมอยากว่าล่ะ <laughs> นี่เอิ้นว่าตลกของกิ่งตลกเอากิ่งเด้นี่ จังซั่นแหละมาเปิดเผยจะไปย่านนั่นอันนี้ต้องปฏิเสธเป็นไหมในสิ่งที่บ่ดีไหม นั่นแหละ <coughs> ต้องปฏิเสธเป็น อันนั้นนี่บอกเขาไปโลดว่ากูบ่ไปน้ำสูดอกกูสิไปหันไปนี่ก็บอกไปโลดสิไปอยากอายหยัง เขาสิเอานรกให้ติ มันเอาให้กันบ่ได้เขาสิเอาบุญให้บ่มันเอาให้กันบ่ได้ เว้าถึงบางขีดสุดบ่แห้งแล้วแม้กระทั่งว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เอาบุญเอาบาปให้ผู้ใดใดคนผู้นั้นเฮ็ดเอาเอง เออที่เพิ่นปฏิบัติฝึกหัดมาทั้งเบิด เออหลายๆอสงไขยของเพิ่นนั่นน่ะประสบการณ์ของเพิ่นรู้เห็นแจ้งเห็นจริงมาครบถ้วนเบิดแล้วเพิ่นจึงเป็นพุทธบอกแนวทางเท่านั้นตกนรกมากที่สุดก็คือ พระพุทธเจ้าเฮานี่แหละ ตกนรกมากที่สุดเพิ่นทดลองผิดทดลองถูกมาตลอด เป็นสัตว์เดรัจฉานและลงนรกนี่มากที่สุด นั่นเพิ่นจึงบอกว่านรกเป็นจังซั่นเป็นจังซี่สวรรค์เป็นแบบนั้นแบบนี้ ขึ้นสวรรค์พรหมโลกเพิ่นก็ขึ้นมาคือกันตกนรกเพิ่นก็ตกมาคือกันเพิ่นจึงน้อมประสบการณ์ตัวนี้มาบอกมาสอน เนี่ยจนถึงที่สุดเห็นนิพพานแล้วบัดนี้ก็มาบอกว่าทางนี่แหละทางของมันจบ จบละ ควบคุมจิตให้มันได้เด้อ รักษาความคิดให้มันดี ไปพุ่นละ นั่นจึงบอกว่าทุกๆคนนั่นน่ะอย่างเฮาบ่ทันได้อาจสามารถปล่อยวางได้ก็ขอให้ นึกถึงสิ่งที่ดี ทุกอย่างลงที่ใจเบิดมโนปุพังมโนมายามโนเสฏฐานั่น ทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มต้นจากใจ ชิบหายก็คือใจดีที่สุดก็คือใจ เลวที่สุดก็คือใจ ที่สำเร็จหรือล้มเหลวก็ขึ้นจากใจของตัวเอง นะในคำว่าใจตรงนี้ สิไปยึดเอาความดีหรือความเลวเท่านั้นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาเนี่ย ถ้าเฮายึดเอาเฉพาะสัมมาทิฏฐิมันก็ไปในทางดีเมื่อถึงขีดของดีแล้วมันก็เข้าของมันเองดอกนะ ง่ายๆมันไม่ได้ยากดอกจงรักษาความรู้สึกนึกคิดของเจ้าของ ให้มีความรู้สึกว่าอยากทำความดีอยู่ตลอดหรือทำอยู่ในขณะนั้นทำทางใดทำทางใจ เจตนา เจตนามื้อนี้คือเข้าเฝ้าพุทธเจ้าพุทโธพุทโธพุทโธเปรียบเสมือนว่าเฮาจับชายผ้าเหลือง หรือว่าอยู่กับพระองค์เลย นั่นแหละ แต่พุทโธพุทโธบ่ขาดมันสิไปไสว่า ตายยามใดก็ไปตามนั้นแหละ ให้มั่นใจมั่นใจ เข้าใจว่ายายนี่บาดนี่ เออไปเมื่อสันบาด
สาธุ